พื้นไทยพื้นถิ่น การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มโรงโม่หิน
ซาบซึ้งแล้วก็ชื่นชมนะครับเพราะว่าอยู่ใน วันผู้สูงอายุ พอเปียกนะเปียกหลวงพ่อเปียกนะครับผมก็ร้องเพลง นะครับ ความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรือง
จะตอบตอนไหนครับ อาพอหอมปากหอมคอนะครับเราจะด้านหน้านะครับถ่ายภาพร่วมกันทั้งหนึ่งภาพเจ้าที่ครับ โม่ละถุงนะ ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ อันนี้ให้ผู้ใหญ่นะครับ มีมังกรทอง นะครับส่วนบนเวทีอย่างนี้กลุ่มโรงโม่จระเข้สัมพันธ์กับพิธีมอบ ถุง ของขวัญวันขึ้นปีใหม่ หนึ่งนะครับแล้ว ไม่เดิมไม่เดิมท่านเอาไปเลยมาเลยครับมา stand up หน้าเวทีกันเลย เดี๋ยวกองยาวเดี๋ยวเขาขยับมาทางนี้หรือจะใช้พิณแคนหรือจะใช้ sound ดนตรีอย่างไรเดี๋ยวคุยกัน ครับสถานการแสดงของชมรมผู้สูงอายุเพชรน้ำหนึ่งบนเวที กำลังขึ้นมาเตรียมความพร้อม ครับรอทีมกลองยาวโอ้โหกว่าจะลุกกว่าจะไปกว่าจะได้โอ้โหมันทำไมยุ่งยากอย่างนี้ ปกติตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะครับตอนนี้ก็เป็นลานแคบๆไปเลยชี้แจงแถลงไขแล้วก็นำเข้าสู่การแสดงต่อไปครับ
ครับผมก็ เห็นเห็นลักษณะของโครงสร้างก็รู้แล้วว่ารำนี้จะชื่อชุดว่ารำอะไรนะครับ เอ้าไม่ต้องเดาเพราะผมปีนี้ก็เข้านี่แล้วหกสิบแล้วนะครับก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ อ่าส่วนนักกลองยาวไม่แนะนำกันแล้วกันนะครับอ่าเยอะมากนะครับ ตัวโจ๊กของเราพี่หลอพี่หลอนะครับอ่าก็เป็นตัวโจ๊กนะครับเขาต้องมี อ่ะ สองนาทีนะครับตามเวลาก็มีนะครับ
ครับฝากพนักงานดูแลเรื่องเก้าอี้เก้าอี้ที่รถ
เพื่อชาติเลยให้มันดังไปยัน
โอเค เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยตักเลยลูกตักเอาเลย
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะ
เอาเลยมาเลยเลยมาเลยลูกมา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 
อ่าอ่าเอามา
เอามาเลยเออ เออ
ขอให้มีความสุขนะคะ
เอาสาร
อ่ะ มาเร็ว
เอามามาเอามายืนด้วยกันมายืนเลยถือเลยถือเลยถือเลยไม่ต้องอ้อม
ครับผมก็มาฟังบทเพลงอมตะนะครับของนักร้องในชุมชนนักร้องในท้องถิ่นที่ได้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ นะครับเอามาฟังกันเลยผลงานเพลงช้าๆออเดิร์ฟ
ถ้าทำแบบทุกปีรดน้ำทีเดียวห้าร้อยคนเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงไม่จบ
ตลาดวัฒนธรรมนะคะจระเข้สามพันมาอุดหนุนเสื้อสวยๆได้ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะ ได้เวลาที่เหมาะแล้วอีกห้านาทีอีกสิบนาทีประธานจะมาถึงแล้วขอเชิญ
เนี่ยกูก็ต้องพูดอะไร
ขอเชิญผู้สูงอายุที่อายุผู้สูงอายุที่เกินแปดสิบไปนั่งด้วยพาไปส่งที่ที่นั่งแล้วก็พากลับมาที่นั่งที่เดิม ก็เป็นถังน้ำเป็นน้ำช่วย แผนกพัดลมในน้ำ
แป้งจีนแป้งขนมจีนปิ้ง อ๋อ แล้วรสชาติเป็นยังไง
พนักงานของเทศบาลพนักงานผู้ชายมาคอยลำเลียงลำเลียงแบบเข้าแถวยาวเลยอาจจะไม่ใช่ชื่อที่ส่งมาก่อนอาจจะเป็น คนที่มาแทนผู้ที่มี สุขภาพ นะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง